สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya กับพี่ วันนี้นะคะโบจะมารีวิว นี่เลย Honda HRV นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพี่เขาจะเปลี่ยนแม็กลายไหน ลงของเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปชมในคลิปได้เลยค่ะ และนี่เลยค่ะ พี่เขาเปลี่ยนล้อเวกนะคะ ตัว F03 นะ ตัวนี้นะคะ สเปคขอบ 19 กว้าง 8.5 นะคะ สามารถใส่ได้เลย 5 รู 112 5 รู 113 5 รู 114 นะคะ และอันนี้คือสี Silver Titanium Brush นะคะ ของจริงนะคะ สวยมากเวอร์เวอร์เลยนะคะ และตัวนี้นะคะ รัดยาง 2 3 5 4 58 นะคะ เป็นตัว OTANI นะ KC 2000 ยางไทยบ้านเราเองนะคะ ใครสนใจชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางนะคะ ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะจ๊ะ